ครับผมวันนี้เรามาทำอีกคลิปหนึ่ง วันนี้ก็ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์ดาวิโรจน์นะครับ ผู้เรียบเรียงหนังสือนี้นะครับหนังสือหลวงปู่บุญขันธโชตินะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับที่ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณหมอพิทักษ์นะครับในช่อง YouTube พระเครื่องเรื่องไม่ยากหมอพิทักษ์นะครับ แล้วก็ลุงสุนทรนะครับแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านนะที่ได้โปรดให้ความรู้ผมแล้วก็ เอ่อพี่ๆเพื่อนหลายๆท่านที่ให้ให้การสนับสนุนผมแล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆอาแล้วก็อาจารย์อีกหลายๆท่านที่ให้รูปรูปภาพที่ผมเคยทำมาประกอบในคลิปนะครับ วันนี้ผมก็อยากมาทำคลิปนี้ให้ดูอีกต่อเนื่องนะครับอ่ะ อันนี้ผมจะอุ้ยโทษผมจะต่อเนื่องด้วยอันนี้นะ เดี๋ยวขออภัย ขออภัยเดี๋ยวผมขอเปิดนิดนึงเปิดนิดนึง คราวที่แล้วผมผมจบไปด้วยอันนี้ใช่ไหมเจ้าสัวเนื้อผงยา บางคนอยากเห็นเนื้อผงยาอีกนะผมผมจะทำให้ดูนะแต่ผมบอกก่อนนะผมไม่ได้บอกว่าของผมแท้นะ แต่ผมเล่นแบบนี้ผมศึกษาแบบนี้แต่คราวนี้พอมีหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา พระต้นฉบับผมมาที่ผมศึกษาผมศึกษามาจากลุงสุนทรนะในเมื่อในยี่สิบปีเมื่อตอนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเลขมันผิด นะครับ คราวนี้ผมจะมาให้ดูนะวันนี้ผมจะทำสองชุดนี้เลยก็ได้หรือหรือแยกชุดเดียว แต่เขาอยู่ในหน้าเดียวกันเดี๋ยวจะงงนะเอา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 ยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันถ้าถ้าเวลามันมันมันไม่นั่นมากผมจะทำสองสองชุดนี้ให้ดูเพราะว่าถามทำไมถึงทำสองชุดเพราะว่าที่ได้อยากแยกชุดนะแต่แต่เนี้ยดันมาอยู่ในหน้าหน้าพิกุลสี่อันนี้เรียกพิกุลหกนะครับพิมพ์เนี้ยอันนี้พิกุลสี่ เนี่ยหน้าพวกเนี้ยเมื่อก่อนผมมีนะ เนี่ยมีนะแต่ผมให้เพื่อนผมไป เนี่ย หน้าพวกเนี้ยเนี่ย เห็นไหมครับหน้าแหลมๆเนี่ย ผมมีนะอ่ะ เรามาเริ่มกันด้วยอะไรดีอ่ะ พี่กุลพี่กุลพี่กุลสี่แล้วกันตามหนังสือแล้วกันนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำยกกล้องให้ดูอ่ะพี่พี่เพื่อนลองชมกันนะครับ เห็นไหม พี่กุลสี่ พี่กุลสี่แต่ที่ผมเล่นตามลุงสุนทรอ่ะเหรียญนี้ก็มีนะ ข้างหลังเขาจะเป็นหลังตะไบก็มี อ่ะไม่ตะไบอย่างนี้ก็มีแล้วมีรอยจานนะครับ หน้าเขาจะเนี่ยหน้าเขาจะออกแหลมๆอย่างนี้นะ ที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่แล้วปลายเขาจะแหลม มีแบบมีห่วงเชื่อมก็มีนะที่ผมเห็นนะไม่มีก็มี เพราะว่าห่วงเชื่อมมันจะเป็นห่วงปิงเพราะทำไมถึงเป็นห่วงปิง โอ้โทษขออภัยครับทำไมถึงเป็นห่วงปิงรู้ไหมเพราะปลายเขาแหลมเขามาทำห่วงปิงฉะนั้นมันมันสอดคล้องกันถือว่ารับกันได้ นะครับนะที่ผมทำพิกุลสี่ให้ดูก่อนนะครับอันนี้พิกุลสี่เห็นไหม พิกุลสี่อ่ะตำหนิที่ดูอะไรก็คือดูความเก่าอย่างเดียวของเก๊ผมยังไม่ค่อยเห็นที่จะเห็นก็คืออาจจะเป็นเนื้อผงยา นะครับขออภัยเสียงกระดิ่งแมว นะครับเห็นไหม เนื้อทองแดงเนี่ยที่เขาเรียกทองแดงเถื่อน โอเคนะผมจะเปิดหน้าต่อไปอันนี้จะเป็นเนื้อผงยา เห็นไหม เนื้อผงยาฝังตะกรุดเงินทองนาคหายาก เมื่อก่อนที่ผมมีอะผมผมไม่ได้มีพิมพ์พวกนี้เลยนะผมมีพิมพ์ที่มันแปลกออกไปผมก็เลยไม่มั่นใจผมก็เลยติดนะครับเห็นไหมเขาเขาจะมีรอยทิ้งร่องรอยการประกบไปนะเห็นไหมแล้วการกดแม่พิมพ์ความสมมาตรของเขา เห็นไหมความสมมาตรของเขาแต่ยังทิ้งความโค้งไว้ได้ ผมก็เลยทำให้เกิดว่าผมก็เลยไม่มั่นใจนะว่าจริงๆแม่พิมพ์ของเขาอะมันเป็นแม่พิมพ์ไม้หรือแม่พิมพ์อะไร นะครับเห็นไหม คือคือแกะจากอะไรผมไม่มั่นใจนะแต่ว่ายังทิ้งความสมมาตรเอาไว้บ้าง นะครับเห็นไหมรอยจานเวลาจานเปียกเนี่ยเขาจะใช้เขาปกติหลวงปู่เนี่ยมีมีหลายตำรานะเขาบอกว่าบางบางคนก็บอกหลวงปู่ใช้ก้านธูป ในการจานอย่างที่ผมเคยดูเนื้อดินผมอ่ะ แต่ครั้นี้เนื้อผงยาเขามีความเหนียว ให้คุณนึกถึงเวลาคุณกวนคุณกวนแป้งอ่ะ ให้คุณเอาธูปไปไปจิ้มอ่ะเวลาลากไปอ่ะมันมันไปไม่ได้แล้วมันหนืดถูกไหมครับนะเขาก็น่าจะใช้เป็นเหล็กแหลมพวกนี้แหละจานมันก็มันก็ตอบโจทย์นะมันมันมันถูกต้องตามกรรมวิธีอ่ะที่ที่ความน่าจะเป็นที่มันเกิดขึ้นเห็นไหม อันเนี้ยไม่ได้ส่ง เห็นไหมไม่ได้ส่งไม่ได้เหลี่ยมแต่อันเนี้ยน่าจะทำจากเนื้อผงยาจินดามณีด้านหลังติดพระชัยวัดเพราะว่าเขียนแบบนี้เห็นไหม เอาตรงเนี้ยออกวันนาแดง อ่ะแต่สมัยก่อนเนี่ยคือบางทีของหลวงปู่เพิ่มท่านก็มีเนื้อชันหมากนะแต่อันเนี้ยดูดิเนื้อเขามีความเหนียวอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเนี้ยเกิดจากเนื้ออะไร ถูกไหม อ่ะอาจจะแก่ว่านก็ได้ผมก็ไม่รู้ ผมไม่ผมไม่รู้จริงอะไรไม่รู้ผมก็ต้องบอกไม่รู้นะ อ่ะเห็นไหม อันนี้อันนี้อันนี้พิกุลพิกุลหกเห็นไหมครับพิกุลหกสวยๆผมมีนะสวยๆผมมีนะเฮ้ยคลิปผมเก็บไปแล้วนี่หว่าพิกุลหกเออช่างมันไม่เป็นไรนะครับ ผมมีพิกุลหกสวยๆนะผมอยู่ที่พี่พี่พลุดวันนี้พี่พลุดก็ลง Facebook นะว่าเขายังค้างส่งค้างตรวจใครบ้างนะของผมก็อยู่หนึ่งในนั้นนะสิบองค์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตรงนี้ให้ดูนะครับผมจะทำอ่ะคราวนี้ผมปิดหนังสือแล้วนะผมจะมาทำผมจะมาทำนี่ให้ดูแล้วกันโอเคกล้องพันเอ็ก กล้องพันเอ็ก เพื่อให้พี่พี่พี่เพื่อนๆเนี่ยได้เห็น ว่ามันเห็นอะไรในนั้น ผมเก็บหนังสือกัน เรามาเริ่มด้วยอะไรกันดีอ่ะพี่ๆเพื่อนๆผมให้ดูเนื้อเนื้อผงยา เนื้อเงินพดด้วง เนื้อทองแดงเถื่อนผิวเปียกมะขาม อ่ะทองแดงเถื่อนใช่ไหมทองแดงน่าจะทองแดงนะแล้วก็อันนี้ พิกุลหก นะผมมีเปียกทองนะอาจจะเคยเห็นของผมแล้วในคลิปในคลิปก่อนนะอันนี้เนื้อทองเหลือง เห็นไหมชัดเจนนะนี่ นี่เนื้อทองเหลืองมั้งหรือทองแดงผมไม่มั่นใจแล้วอันเนี้ย แต่มันเนื้อทองแดงทองแดงเถื่อนอะแต่น่าจะมีผสมทองเหลืองอยู่บ้างนะ อืมก็ให้ยึดว่าเป็นเนื้อทองแดงแล้วกันนะครับ และอันเนี้ยอันเนี้ยนะองค์เนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวผมนะผมเห็นเขาแห้งดีผมก็เลยเอาซื้อมานานแล้วเหรียญเนี้ยเห็นไหม เห็นไหม ที่ผมบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบาย ผมจะให้พี่เพื่อนลองลองชมนะเดี๋ยวผมจะให้ชมอะไรก่อนดีผมจะให้ชมอะไรก่อนดีผมจะให้ชมอันนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเลื่อนหน่อย ผมจะให้ชมอันนี้แล้วกันเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวผมต้องตั้งกล้อง ผมจะให้ชมอันนี้แล้วกันอ่ะเนื้อผงยาอ่ะลองเดี๋ยวลองมาดูกันด้วยกันนะครับ เห็นไหม เนื้อผงยามีความแห้งเนาะมีความแห้ง ครับผม อ่ะ เนื้อผงยาผมเคยลงกล้องพันเอ็กไปแล้วนะวันนี้เอาไงดีไม่ลงดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ ผมพยายามทำให้กระชับนะผมจะทำสองสองอันเนี้ย ในในอันเดียวกันเห็นไหมท่านท่านท่านจำจากหนังสือคราวที่แล้วได้ไหมที่ผมให้ดูครับ รอยจานเห็นไหม ว่าว่ารอยจานของผมมันเหมือนในหนังสือ เห็นปะ มันหนังสือความแห้ง อืมความแห้ง คราวนี้ภาพบางอย่างเนี่ยเขาตีพศได้นะแต่ถ้าเกิดเขามีการทำต่อเนื่องเนี่ยแล้วแล้วแล้วการยุบของของของเนื้อดินพวกเนี้ยเนื้อผงยาผมผมยังไม่เห็นเพราะว่าในเนื้อผงยาเนี่ยเขาจะมีทำแค่แค่บางสำนักนะ บางสำนักฉะนั้นถ้าเนื้อโลหะมันจะตอบโจทย์ได้ดีกว่า มันจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าเห็นไหม ผมให้ดูนี่อ่ะ ให้ดูอีกทีเนื้อเงินพดเรื่องเนื้อเงินพดด้วงที่ผมบอกว่าจะทิ้งพลายเอาไว้ เห็นไหมออกส้มอ้อยออกชมพูพิงโกเห็นไหม ชัดไหมเอ่ย ได้อยู่เนาะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมไปทำคลิปนี้ไปแล้วนะแต่คราวนี้ผมจะมาอ้างอิงหนังสือให้พี่เพื่อนๆได้ชมกัน โอเคเห็นไหม องค์นี้จานเต็มหลัง เห็นไหม ที่ผมมาทำให้ดูอ่ะเพราะว่าพวกนี้ผมได้ลงเบี้ยนะผมก็เลยมาทำในหนังสือต่อนะครับจะได้เห็นความเชื่อมโยงกัน โฟกัสมันไม่ค่อยได้จริงๆอ่ะผมซูมเยอะไปป่ะไม่รู้ โอเค เดี๋ยวขอขอซูมกลับก่อน เห็นไหมท่านจะเห็นท่านจะเห็นนะเห็นไหม อย่างอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเหรียญเงินพุทธด้วงเนี่ยเขาใช้เขาใช้ตีเข้าไปในแม่พิมพ์นะตีตีสร้างได้แค่ไม่กี่เหรียญ แล้วแล้วคราวนี้แม่พิมพ์ก็แตกเห็นไหม วันนั้นของสนิมสนิมสนิมเงิน ทิ้งทิ้งเหลี่ยมทิ้งมุมของของของ สีสีชมพูเอาไว้เห็นไหม เห็นไหมเป็นพลายสีชมพูเห็นไหมสนิมเงินขึ้นเงินเก่าโอเค คราวนี้ผมจะให้ชมเนื้อนี้เนื้อเนื้อเนื้อทองแดงเถื่อน เห็นไหม เห็นไหมครับ เขาจะมีสาอยู่นะสาแดงๆนะเหมือนคล้ายๆหลวงพ่อเงินบางคลานนะเห็นไหม แต่องค์เนี้ย ก็เนื้อเนื้อจะไปวันนะใกล้ๆหลวงพ่อเงินบางคลานนะเห็นไหม ในส่วนผสมนะ แต่คราวนี้โลหะบางอย่างเนี่ย ความหนาแน่นของเขาว่ามันไม่เหมือนกันเห็นนะ เหรียญเนี้ยนะที่ผมเห็นนะ คือเหรียญเนี้ยผมผมผมซื้อเก็บอย่างเดียวแหละเพราะว่าแขวนไม่ไหวหรอกหนัก ผมเห็นลุงสุนทรเนี่ยในตัวรอเรือเนี้ยจะมีวงกลมเนี่ยของเม็ดเดือด เห็นไหมแต่มันน่าจะเกิดจากแม่พิมพ์นะเพราะว่าเหรียญเนี้ยเป็นทุกเหรียญ ผมก็เลยดูง่ายผมก็เลยซื้อเหรียญเนี้ยเป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่ผมที่ผมไปได้เหรียญนี้มาก็คือฟลุกอะเหรียญเนี้ยเหรียญเนี้ยฟลุก แต่ไม่ใช่ผมอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ซื้อถูกนะผมซื้อแพงกันนะสมัยก่อนอะ หลายพันอยู่อะ แต่มันชอบอะคุณอ่ะแล้วผมจะให้ดูอันนี้ อ่ะดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวดูทีละเหรียญนะเดี๋ยวทำอันนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวเผื่อคลิปมันยาวไปผมจะได้ตัดออก โดยที่ผมจะทำอันนี้นะผมที่ผมบอกในคลิปก่อนนะผมจะให้พี่เพื่อนๆได้ชมอันนี้นะ ผมจะทำจากอันนี้นะเหรียญ เอ่อ อะไรนะระฆังหลังค้อนแต่อันนี้เป็นเลือดสำริดแก่เงินนะแต่ครั้นี้ เหรียญเนี้ยวันนะของเขาเขาจะเทรางใช่ไหมครับเทรางฉะนั้นฉะนั้นการการความหนาแน่นของเขาอะเขาจะหนาแน่นน้อยกว่าเทช่อถูกไหมฉะนั้นเขาจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้ชมได้เยอะผมก็เลยว่าอันนี้เป็นต้นแบบในการดูได้ เข้าใจไหมเพราะเทรางปุ๊บเนี่ยเนื้อโลหะมันมันไม่ได้เกิดการเกิดการกดของโลหะ จากจากการเทเบ้าลงไปแล้วไม่ได้เกิดความหนาแน่นถ้าเป็นเหรียญหล่อหล่อช่อพวกนี้จะมีความหนาแน่นของเนื้อโลหะได้มากกว่า นะครับเดี๋ยวเราลองมาชมกันเดี๋ยวผมปรับโฟกัสกล้องให้นิดนึง อยากให้เห็นความชัดเจนอ่ะอยากให้เห็นถึงความชัดเจน ว่าเราชัดเจนกันยังไงเราเห็นอะไรกันในนั้นนะผมอ่านค่าไม่เก่งนะผมก็ยังพูดเสมอนะผมอ่านค่าไม่เก่ง ผมอยากให้พี่เพื่อนๆเนี่ยได้ลองชมไปพร้อมกับผมนะแล้วเรามาดูด้วยว่าเราเห็นอะไรในนั้น เห็นไหม ผมไม่ได้ซูมลึกๆมากนะเพราะว่าผมอยากให้เห็นองค์รวมตัวทั่วๆนะ เห็นไหมครับ พี่พี่บางคนถามผมว่ากล้องมันเอ็กมันช่วยได้ไหมพี่ก็ลองดูเองแล้วกันนะ ว่ามันช่วยได้ไหมเห็นไหม ผิวผิวมันหนังตุ๊กแก เห็นไหม เห็นไหมครับเพราะเขาเทรางนะเทรางการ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 หนาแน่นของของแม่พิมพ์มันมันจะไม่มีพอโลหะที่เหลือแล้วเย็นตัวของเขาตรงไหนเย็นตัวมากกว่าเขาก็จะเซตเป็นก้อน เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นเม็ดนี้ไหมเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเม็ดเนี้ยไม่รู้คืออะไรนะเล่นไฟมากกว่าใครเพื่อนเลยเห็นไหมเม็ดเนี้ยเม็ดเนี้ย เห็นไหม เห็นไหม ผมอาจจะใช้คำผิดนะว่าเหมือนหนังตุ๊กแกนะผมผมไม่รู้จะเทียบกับอะไรอ่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ความเก่าของได้อายุเขาอะการหล่อโบราณเห็นไหมผมถึงบอกพระหล่อเล่นง่าย เพราะสมัยนี้ให้ให้เขามาทำพระหล่อเนี่ยแล้วเขามาขายถูกๆอ่ะมันขายไม่ได้ ฉะนั้นจะยัดเซียนยัดใครมันยัดยากไง เห็นไหม เห็นความเก่าไหมครับ เนี่ย หลักหมื่นแต่ว่าพอเขาตีเป็นยุคหลังเนี่ย เขาบอกว่าเนื้อของผมเนี่ยเป็นยุคหลังเออชิ้นเออระฆังหลังคอน่าจะสร้างประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ กว่านะหรือ สองพันสามร้อย กว่านะผมจำไม่ได้ละ แต่ผมชอบ ผมชอบมานานละเห็นไหม ผมไปดูหลังเหรียญนะมีรอยตะไบหลังเหรียญเราพอมีรอยตะไบเขาจะมีความหนาแน่นที่เยอะกว่า ผมก็เลยอยากให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย ได้มองหลังเหรียญ เป็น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 จุดสังเกตที่ดีกว่าเห็นไหม ให้มองหลังเหรียญไว้นะผมจะโฟกัสให้ดีที่สุดเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นในหลุมไหมเขาจะเหมือนเขาจะเหมือนเอ่อ เจ้าสัวหน้าลิงผมอะเขาจะทิ้งร่องรอยของเนื้อทองคำเอาไว้ข้างใน เห็นไหม ในหลุมในบ่อลองชมกันนะครับ เห็นไหมเห็นพลายที่ขึ้นไหม เห็นเนาะเห็นเนาะ เห็นสนิมที่ขึ้นไหมเห็นไหมการกัดกินของสนิม เห็นไหมเห็นเนาะ เห็นไหม เห็นนะครับอ่ะ อันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมจะให้ชมอันนี้ก่อนเลย เนื้อพดด้วงแล้วดูนะเหมือนกันไหม แป๊บนึงครับ ผมบอกแล้วนะความหนาแน่นของการหล่อช่อแต่อันเนี้ยเขาบอกเห็นตามตำรานะของอาจารย์หลายๆท่านนะเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากการตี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 เข้าไปในแม่พิมพ์นะใช้ค้อนตีเข้าไปเนี่ยคุณเห็นไหมเป็นเส้นเลยเนี่ย เนี่ยความเก่าของเขาอะเป็นลายมุ้งที่เขาเรียกลายมุ้งเนี่ยคือตัวนี้เลยเนี่ยลายมุ้ง ชัดไหม เดี๋ยวผมลองปรับแสงให้เบาลงหน่อยนะ เห็นไหมครับเห็นลายมุ้งไหม เนี่ยพอแสงมันจ้าไปแล้วมันมองยากแต่ผมมองในจอเนี่ยชัดเจนเลย เห็นไหมเห็นลายมุ้งไหมเป็นมุ้งเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นความเก่าเขาไหมครับ เห็นไหมการปรับตัวคือแสงแสงมันสะท้อนนะ เห็นไหมการแยกตัวอะไรไหมความเก่า เห็นไหม เนี่ย พอพอเหรียญที่หนึ่งมันแท้เนื้อเขาแท้เนี่ยฉะนั้นพิมพ์ทรงเนี่ยคุณไปยึดติดในพิมพ์ในในในองค์อื่นเนี่ยมันจะง่ายโดยที่เราไม่ต้องส่องเนื้อนึกออกไหมแต่เราซื้อถูไว้ก่อนถ้าเราเป็นนักสะสมนะอย่างผมนะเอาไว้ใช้พุทธคุณนะได้ ผมก็พกติดกระเป๋าผมเรื่อยนะแต่เนื้อเนื้อนี้ผมไม่ได้พกนะผมจะพกเป็นเนื้อทองแดงนะทองแดงเถื่อนติดกระเป๋าถ้าคุณเห็นไหม ความความความอะไรอะโลหะที่ที่เขาไม่ได้จี้นะเห็นไหม ดูดีแล้วความเก่านะเส้นลายมุ้งขึ้นเลย เห็นไหมเพราะความเก่าก็ได้ เห็นไหมเห็นลายมุ้งไหมเห็นลายมุ้งไหม เนี่ย เนี่ยคุณเห็นคุณเห็นเนื้อในนี้ไหมในเม็ดเนี่ยในเล็กๆเนี่ยเห็นไหมเหมือนไหมเหมือนระฆังหลังค้อนไหม เหมือนไหม เนี่ยแล้วมันหนีไม่ออกผมบอกเนี่ยหนีไม่ออกนะคุณเห็นลายมุ้งไหมเนี่ยเนี่ยลายมุ้งขึ้นเส้นมุ้งเลยเนี่ยแล้วดูดิความเป็นเกล็ดของเขาเนี่ย อ่ะผมให้ดูหลังเหรียญนะเพื่อให้เพื่อเพื่อเป็นการประหยัดเวลา เห็นไหมเห็นเนื้อเงินพระด้วงไหม เห็นเนื้อเงินพระด้วงไหมครับพี่ๆเพื่อนๆเห็นลายมุ้งไหม ชัดเจนเนาะชัดเจนเนาะตรงนี้โคตรชัดเจนเลยอะ หนีหนีผมหนีไม่ออกหรอกเห็นไหมพอเราได้ตรงนี้มาศึกษามันง่าย อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนองค์นะผมเก็บก่อน เก็บก่อนตรงนี้ผมผมห่วงผมว่าผมหาไม่ได้ละ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมนี่นะครับ เดี๋ยวนี้ เนื้อทองแดงเถื่อน ซึ่งพิมพ์ทรงเนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูนะให้ดูจะให้ดูจากนี้เลยละ เห็นไหม พอพอพอเนื้อนี้นะเนื้อเงินพระด้วงอ่ะ พอความเก่าได้ปุ๊บเนี่ย ฉะนั้นฉะนั้นเรื่องเนื้อเนื้อขององค์เนี้ยผมตัดตกไปเลยเพราะพิมพ์ทรงเขาได้เดียวกัน โอเคไหมพิมพ์ทรงได้เดียวกัน นะผมก็เลยตัดเนื้อนี้ออกไปเลยว่าผมไม่จำเป็นต้องสองกล้องเพราะพิมพ์ทรงกับพิมพ์ทรงเดียวกันการขึ้นการเทช่อเขามีเห็นปะ เขาไปหล่อประกบข้างเหมือนกันอ่ะแต่เราอะผมให้ชมเป็นความรู้นะ ขอปรับโฟกัสนิดนึงนะครับ ไม่ติดโฟกัสไม่ติดอือฮึเหรียญบางเหรียญเนี่ยความสูงความต่ำของเขามันมันมันไม่เท่ากันนะ พอได้อยู่นะ ความสูงความต่ำเขาไม่ได้อยู่นะ มันไม่เท่ากันนะ ผมเร่งแสงขึ้นอีกหน่อย แป๊บนึงครับ เนื้อเนี้ยสวยนะเห็นทองขึ้นเลยอะ แต่เผอิญว่า เผอิญว่ากล้องมันโฟกัสไม่ได้ครับ ขอหน่อยนะครับหลวงพ่อนะทำเป็นความรู้นะ พอได้ไหม พอได้เนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยความเก่าของเขา อืมไม่ค่อยดีคุณภาพอันนี้ พอได้ไหม ผมอยากให้เห็นจริงๆอ่ะว่าเขาเก่าจริงๆอ่ะ อ่าโอเคกล้องมันไม่ยอมโฟกัสนี่เองโทรศัพท์ผม เห็นไหมครับ เห็นความเก่าไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเนื้อโลหะที่อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมเป็นเนื้อทองผสมอยู่เห็นไหม เป็นเนื้อทองแดงผสมทองเหลืองและมีเนื้อโลหะของทองคำผสมอยู่ ซูมหน่อยครับซูมหน่อยครับ ไม่ซูมแล้วมันจะทำงานกันยากนะครับเห็นไหมครับ ความเก่า ผมเลื่อนให้ดูดีกว่า คือคือความสูงความต่ำของเนื้อองค์พระทำให้กล้องมันโฟกัสยาก เห็นไหมกล้องผมอาจจะไม่ได้ดีเหมือนของใครๆนะเห็นไหมคุณเห็นคุณเห็นว่าหลุมสนิมไหมเหมือนระฆังหลังค้อนไหม เหมือนไหม เนี่ย ซึ่งปีการสร้างเนี่ยต่างกัน ต่างกันแต่ต่างกันถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะต่างกันอยู่ สองพันสี่ร้อย กว่านะไม่ใช่ไม่ใช่ สองพันสามร้อย หรอก ผมจำไม่ค่อยได้นะจริงๆต้องขออภัยนะเพราะว่าผมก็สะสมเยอะ ให้ผมมาจำหมดทุกอย่างผมก็ไม่ได้ค่อยได้เปิดตำราดูหรอกเห็นไหม ความเก่า ได้อยู่เห็นไหม เห็นไหมครับอ่ะผมให้ดูหลังเหรียญ ผมให้ดูหลังเหรียญเห็นไหมเห็นการยุบตัวไหม เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนะเป็นเนื้อเหมือนเหมือนเนื้อเหมือนเนื้อทองคำผสมนะ แต่จริงๆเป็นทองเหลืองเนี่ยคุณดูนะดูกล้อง เห็นไหมคุณเห็นการแตกตัวไหมการการจับตัวกันการการการอะไรการแห้งตัวของโลหะที่มันไม่สม่ำเสมอกัน เห็นไหมเหมือนระฆังหลังค้อนไหมเหมือนไหมเนี่ยได้คุณให้ผมดูยังไงอะว่ามันไม่แท้ ผมบอกว่าของแท้มันดูง่ายเห็นไหมคุณเห็นสนิมกินเข้าไปไหมเนี่ยเนี่ยในเนื้อโลหะ ถ้าผมซูมจริงๆอะถ้าผมไม่ขึ้นกล้องผมขึ้นกล้องตัวเดียวผมซูมลึกๆก็ได้แต่พอมันอย่างเงี้ยมันซูมไม่ได้คุณเข้าใจผมปะ ผมก็เก็บของผมหลายเหรียญนะผมก็ไว้ใช้ผม ถามว่าบางทีผมเดินทางไปไหนมาไหนผมให้แฟนผมติดกระเป๋าไว้นะ อ่ะวันนี้การอ่านข้าวผมต้องขออภัยจริงๆนะครับบางทีกล้องมัน มันโฟกัสแล้วแสงมันไม่ได้มันสะท้อนอะมันสะท้อนจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนองค์ให้ดู อ่ะ เนื้อผงยาผมไม่ให้ดูนะไม่ให้ดูแล้วต่อไปผมจะให้ชมนี้นะเนื้อเนื้อเนื้อพิกุลสี่ ไอ้พิกุลหกองค์นี้นะ องค์นี้นะพิกุลหกเป็นเนื้อทองเหลืองที่ผมล้างผิวมาไหมเป็นจานในหุ่นเทียนผมมีอยู่สองสามเหรียญนะตอนนั้นนะผมแจกเพื่อนผมไปนะ แจกให้เพื่อนผมไปตรงนี้เป็นจานท้อจานท้อกลับ โอเค เดี๋ยวขอโฟกัสเพราะเหรียญนี้เขาบางกว่านะ เออกินได้แล้วเออนี่ไงอ่าโอเค เนี่ยคุณเห็นไหมหลุมหลุมของสนิมเขากินเข้าไปอย่างเงี้ย เหมือนระฆังหลังค้อนไหมล่ะ เนี่ย ผมจะบอกพี่ลองไปตามดูในคลิปของพี่พันหลุดนะในรูปภาพอ่ะในเขาเขาลงเขาลงเอาไว้ในในในอัลบั้มเขาอะเขามีสองเพจนะเพจหนึ่งเขาเพจเพจเอาไว้ให้ให้คนเอามาลงรูปอีกเพจหนึ่งเขาว่าเอาไว้นำเสนอการการไลฟ์สดเขาการอะไรของเขาพวกเนี้ย เขาจะอยู่ในไลฟ์สดของเขาอะคุณไปหาดูในในอัลบั้มรูปอะ คุณจะเจอเนี่ยคุณดูดิ การทิ้งร่องรอยเอาไว้เห็นไหม ชัดเจนเนาะเก่าได้อายุเนี่ยแล้วคุณบอกว่าพระท่านไม่มีตัวตนอยู่จริงเนี่ยคุณบอกเป็นเก๊เก่าแล้วเขาเก๊มาจากไหนล่ะต้นแบบมาจากอะไรวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างคืออะไรอ่ะ มันคนทำเก๊เขาได้บอกเฮ้ยวันนี้เว้ยเราว่างงานเว้ยมีอะไรทำเว้ยเรามาหล่อเหรียญสักหล่อดีกว่าให้ให้ใกล้เคียงกับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วคิดเองเหรียญนี้เราจะเป็นชื่อพิกุลสี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำพิกุลหกต่อกัน มันมันตลกอ่ะพวกคุณเข้าใจปะ เนี่ย เห็นปะการทิ้งร่องรอยของเขามันมีให้เห็นนะ เนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณคุณมีกล้องนะแล้วคุณหาพวกนี้มาส่องนะ คุณจะเห็นแล้วว่าที่ผมพูดมันคือเรื่องจริง เห็นไหมคุณเห็นการการยุบตัวไหมของกันสนิมที่กัดกินเข้าไปอ่ะ ผมให้ดูหลังเหรียญนะส่วนที่ล้างและไม่ล้างนะ ผมถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่อยากพูดแล้วว่าผมอยากให้ดูกันเองมากกว่า บางคนก็ถามผมนะกล้องตัวนี้เท่าไหร่ก็มันมีหลักร้อยอะพี่หลักร้อยจนถึงหลักพันอะ เหมือนหลังเหรียญราคาหลังค้อนไหมเหมือนไหมถามใจตัวเองนะพี่อย่าให้ผมชี้นำเลยผมอยากให้พวกพี่มีความรู้อยู่แล้วหรือบางคนที่สะสมไม่เป็นนะคุณก็ลองมองไว้ว่าอย่างเงี้ยมันเก่าไหมคุณน่าจะมีความรู้นะว่ามันเก่าไม่เก่า เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม มันเก่าไม่เก่าเขายุบตัวขนาดเนี้ย เนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะเป็นรอยจานนะเนี่ยจะดูเห็นไหมหลุมสนิมการยุบตัวของเขา เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เนี่ยผมให้ดูฝั่งที่ล้างให้นะคุณเห็นเม็ดทองไหมเนี่ยสุกขนาดเนี้ยเป่งมาเลยเนี่ย ผมหลีแสงให้ดูก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนะครับ จอผมเนี่ยจอผมเนี่ยแทบจะมืดแล้วนะ จอผมนี่แทบจะมืดแล้วนะแต่คุณเห็นไหม คุณเห็นคุณเห็นคุณเห็นการเล่นไฟของเขานะจะเล่นแสงเนี่ยสีเขียวสีอะไรพวกนี้อย่างที่พี่บางคนถามว่าทำไมแสงเป็นสีเขียว มันเกิดการสะท้อนของแสงไฟพี่มันอยู่ที่ว่าโลหะชิ้นนั้นคืออะไร อุ้ยจอดับมันอยู่ที่วัตถุชิ้นนั้นคืออะไร ถ้าเป็นทองคำเขาก็เล่นสีหนึ่งถูกไหมถ้าเป็นหน้าเขาก็เล่นสีหนึ่งถ้าเป็นทองเหลืองเขาก็เล่นสีหนึ่งถ้าเป็นน้ำประสานทองเขาก็เล่นสีหนึ่งเนี่ยฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ล้างนะเหมือนไหม เหมือนไหมเนี่ยพอล้างมาแล้วพี่ก็จะเห็นพวกนี้เห็นไหมอันนี้ล้างมานานแล้วนะผมล้างมายี่สิบปีแล้วนะ ล้างด้วยน้ำมะขามเปียกเอามะขามเปียกมาฝน ให้เป็นน้ำเพื่อให้ความเข้มข้นนะแม่ผมก็มือบอลใช่เรื่องกันเห็นไหม การยุบตัวของสนิมกินเข้าไป แต่หลังจากล้างมาปุ๊บเนี่ยผมก็เก็บเลยนะซีลใส่ซีลใส่ห่อพลาสติก อ่าซีลปิดปากอย่างดี เนี่ย แล้วพี่ๆเพื่อนจะให้ผมมองยังไงอ่ะ ส่วนองค์เนี้ยอยู่ในกรอบพลาสติก องค์เนี้ยอยู่ในกรอบพลาสติกคือแต่พิมพ์ทรงเดียวกันนะผมก็เลยบอกไม่ไม่จำเป็นนะมั้งไม่จำเป็นต้องต้องส่องให้ดูนะเนี่ย อ่ะโอเคพอแค่นี้ เนี่ย เนี่ยครับคือเหรียญพิกุล ตามหนังสือบุญพระเครื่องเนี่ยแล้วคุณบอกว่าเหรียญหนังสือของในหนังสือของบุญพระเครื่องเนี่ยเขาเขาไม่แท้ คุณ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 ก็บาปปากพวกคุณอ่ะอืม ผมไม่ได้อะไรหรอกผมก็คุณตีเก๊ผมก็ซื้อได้ถูกอ่ะใครเชื่อผมก็สะสมเอาไว้ใช้ถามหน่อย คุณให้ลูกแขวนเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงด้วยว่าลูกคุณจะทำหายถูกป่ะเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วคุณซื้อใช้พุทธคุณอาจารย์เก่าๆเนี่ยเขาเก่ง ถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าไปหายไปอะไรหรือไปยังไงก็แล้วแต่ คุณก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะราคาไม่แพงแต่ถามว่าเสียดายไหมในการจะในการหาแต่ละเหรียญมันหายาก ผมก็ผมก็ให้แจกจ่ายเขาไปตั้งเยอะเพื่อนผมแจกไปถุงได้มั้งสมัยก่อน ใช่ไหมแต่ผมถามหน่อย คุณให้แขวนอย่างเงี้ยนะให้ลูกคุณแขวนไปให้แฟนคุณใช้หรือตัวคุณเองใช้เนี่ยอย่างน้อยๆคุณเชื่อมั่นได้เลยว่าพุทธคุณน่ะดี พุทธคุณน่ะดีพี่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 บางท่านถามว่าจานตัวนี้เหมาะกับอะไรจานตัวนี้เหมาะกับอะไรเหรียญอันนี้เหมาะกับพุทธคุณด้านไหนผมบอกเลยหลวงปู่บุญเนี่ยท่านเมตตาท่านเด่นท่านเด่นด้านเมตตาทำไมคนถึงคิดว่าท่านเด่นด้านด้านเรื่องเมตตาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะท่านเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาไงคุณ เขาก็เลยบอกว่าคนนี้เก่งเมตตาถามว่าพระสายสายหนึ่งที่ทำออกมา บางสายเป็นอยู่ยงคงกระพันเป็นเหนียวถูกไหมฉะนั้นพระท่านนั่นเด่นด้านอะไรอ่ะก็พระนักเลงไงถูกไหมเออมันก็มันก็ดูอย่างนี้ง่ายๆครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ คลิปนี้ก็ฝากข้อคิดไว้นะครับเล่นพระก็แข็งๆไว้ดูดูไว้ฟังหูไว้หู อันไหนเชื่อได้เราก็เชื่ออันไหนเชื่อไม่ได้เราก็ผ่านเลยไป แล้วก็ขอบคุณนะครับพี่เพื่อนที่ติดตามผมนะครับคลิปนี้น่าจะพอได้ความรู้ความเข้าใจบ้างนะไม่มากก็น้อยครับผม ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ